ทำทาวน์โฮม10 หลังปล่อยเช่าเนี่ยต้องลงทุนเท่าไหร่กำไรดีจริงไหมสู้ลงทุนคอนโดในกรุงเทพได้หรือเปล่าวันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูเบื้องหลังธุรกิจห้องแถวต่างจังหวัดของคุณยายที่ผมเนี่ยเห็นมาตั้งแต่เริ่มแล้วก็รู้แทบจะทุก process ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านมาแล้ว8 ปีนะมารอดูกันว่าจะได้เงินคืนมาเท่าไหร่แล้วแต่ก่อนจะพาไปดูไปพูดคุยเรื่องธุรกิจกันเนี่ยขอแนะนำ item ที่จะช่วยปรับลุคทุกคนเนี่ยให้ดูเนี้ยบดูสะอาดราวกับนักธุรกิจคือเอาจริงๆนะยุคเนี่ย2025เนาะผู้ชายอย่างเราเนี่ยก็หันมาดูแลตัวเองบ้างส่วนตัวผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ใช้แบบสบู่ก้อนสบู่เหลวปกตินี่แหละแต่พอได้ลองคลีนเซอร์ล้างน้องชายของ KAI Grooming เนี่ยก็คือรู้เรื่องอะล้างแล้วรู้สึกสดชื่นกว่าไม่แสบไม่แห้งไม่ระคายเคืองเลยมั่นใจขึ้นกว่าเดิมแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องกลิ่นนะแต่เป็นความรู้สึกหลังใช้อะมันสะอาดแบบรู้เลยว่ามันต่างจากสบู่ทั่วไปนะยิ่งวันที่แบบไปเที่ยวผับแบบเพื่อนผมเนี่ยอะชอบมีสาวลากสาวกลับห้องเนี่ยผมว่ามีอะไรแบบนี้ติดไว้เนี่ยมันก็ดีนะช่วยทำให้เราเนี่ยดูหอมดูสะอาดแล้วคือพอได้ใช้คู่กับไอ้เครื่องเล็มขนน้องชายของ KAI Grooming เนี่ยพอเล็มเสร็จใช้คลีนเซอร์ล้างต่อนี่คือแบบ combo กันเลยดูเป็นคนสะอาดขึ้นทันทีอ่ะก็จากภายในสู่ภายนอกนะตอนนี้เนี่ยเครื่องเล็มก็ลดเหลือ 1,590 บาทนะส่วน KAI คลีนเซอร์เนี่ยก็ลดเหลือแค่ 199 บาททั้ง2โปรเนี่ยนะมีแค่วันที่ 25 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะจนกว่าโควต้าจะหมดใครช้าเนี่ยอดนะลิงก์ร้านของแท้เนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยของแท้มีเจ้าเดียวในไทยไม่มีตัวแทนบอกเลยว่าน่าจะถูกใจสายแบบเพลย์บอยหรือว่าคนสายเนี้ยบสายสะอาดต้องลองดูโอเคมาดูเรื่องธุรกิจห้องแถวกันต่อนะต้องย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยยายผมเนี่ยได้ที่ดินมาจากการจำนองที่ดินเนี่ยมูลค่าประมาณ 1,500,000 บาททีนี้ก็ใช้เงิน 2,400,000 บาทสร้างห้องแถวแบบทาวน์โฮมขึ้นมาทั้งหมด10ห้องเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราลงทุนไปทั้งหมด 3,900,000 บาทนะแต่ด้วยความที่มันเป็นห้องแถวต่างจังหวัดเนาะจะเก็บค่าเช่าแพงเท่ากรุงเทพเนี่ยไม่ได้หรอกตอนนั้นเนี่ยปล่อยให้เช่าเนี่ยห้องละ 2,000 บาทต่อเดือนเรามีทั้งหมดเนี่ย10ห้องใช่ไหมเท่ากับว่าเราก็จะได้ประมาณ 20,000 บาทต่อเดือนแต่เอาจริงๆเนี่ยคนเช่าเนี่ยมีเข้ามีออกเรื่อยๆแต่ก็ปล่อยเช่าได้เกือบเต็มตลอดนะอาจจะมีว่างแบบ1ห้อง2ห้อง3ห้องอะไรเงี้ยผมคิดให้เลยว่าเป็น 70% เนาะก็คือเราได้มาเฉลี่ยประมาณ 14,000 บาทต่อเดือนปีนึงเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 168,000 บาทต่อปีบวกลบนะเท่ากับว่าเราลงทุนไปทั้งหมด 3.9 ล้านใช่ไหมได้ผลตอบแทนเท่าที่บอกเนี่ยก็คิดเป็นประมาณ 4.3% ต่อปีนะเป็นไงก็ถือว่าชนะดอกเบี้ยธนาคารแล้วนะแต่ก็อาจจะฟังดูธรรมดาอยู่ไม่ค่อยเยอะแต่เดี๋ยวก่อนลองมาเปรียบเทียบกับคอนโดแถวแถวกรุงเทพบ้างผมยกตัวอย่างเป็นคอนโดแถวรังสิตแล้วกันผมจะเห็นว่าเขาเนี่ยขายกันอยู่ที่ 1,200,000 บาทต่อห้องแล้วก็จะปล่อยเช่าได้ที่เดือนละประมาณ 6,500 เท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะเก็บค่าเช่าได้ 78,000 บาทต่อปีแต่ก็มีค่าส่วนกลางที่ต้องจ่ายทุกปีอยู่ที่ 8,000 บาทเท่ากับว่ารายได้เราจะเหลือแค่ 70,000 บาทต่อปีละไม่รวมว่าแบบบางเดือนไม่มีคนเช่าหรือว่าผู้เช่าทำข้าวของเสียหายต้องบำรุงรักษาอันนี้ยังไม่คิดนะแต่เอาเป็นว่าคร่าวๆเนี่ยถ้าลงทุน 1,200,000 ใช่ไหมก็จะได้ผลตอบแทน 70,000 บาทต่อปีประมาณ 5.8% ต่อปีโอเคได้เยอะกว่าดอกเบี้ยธนาคารแล้วก็ฟังดูมากกว่าไอ้ห้องแถวต่างจังหวัดของคุณยายด้วยใช่ไหมที่ได้ผลตอบแทนแค่ 4.3% ต่อปีนะแต่เดี๋ยวก่อนของยายเนี่ยยังไม่จบแค่นี้อย่างที่บอกครับตอนนี้ก็ถือว่าผ่านมาแล้ว8ปีมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ยายผมเนี่ยปล่อยเช่ามาแล้ว 8 ปีเต็ม ได้รายได้จากค่าเช่าไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1,300,000 บาท นอกจากนี้เนี่ยขายออกไปแล้ว 2 หลัง ได้เงินมารวมทั้งหมดนะ2ห้องนะได้มา 1,380,000 บาท เท่ากับว่ารวมรายได้ตอนนี้เนี่ยยายได้มาแล้ว2,700,000 กว่าบาท แต่ตลอดที่ผ่านมา 8 ปีเนี่ยก็เสียค่าซ่อมบำรุงไปเพราะก็มีคนเช่าที่ทำห้องพังนะเสียค่าซ่อมไปประมาณ 200,000 บาท เท่ากับว่ามีทุนที่ยังจมอยู่เนี่ยแค่ 1,376,000 บาท แต่ว่าอย่าลืมว่าเราเหลือห้องถึง 8 ห้องที่สามารถปล่อยเช่าแล้วก็เก็บรายได้รายเดือนได้เหมือนเดิม คือพอเหลือ 8 ห้องเนี่ยถ้ามีคนเช่าเต็มทุกห้องเลยนะเราก็จะเก็บค่าเช่าได้ทั้งหมดเนี่ย 16,000 บาทต่อเดือนเนาะแต่เอาเข้าจริงก็เหมือนเดิมไม่ได้มีคนเช่าเต็มตลอดหรอก อย่างตอนนี้ก็ปล่อยเช่าได้แค่ 6 ห้อง มีอีก 2 ห้องที่ว่าง ก็ได้อยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือน ปีหนึ่งก็จะได้ 144,000 บาทนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าทุนที่ยังจมอยู่กับตรงนี้เนี่ยไม่ใช่3,900,000แล้วนะ เราได้ตังค์คืนมาส่วนหนึ่งแล้ว จากการขายด้วย จากการเก็บค่าเช่ามาตลอด 8 ปีด้วย ทุนที่จมอยู่ตรงนี้มันเหลือแค่ 1,376,000 บาทใช่ไหม แล้วตอนนี้เราได้ผลตอบแทนถึง 144,000 บาท เท่ากับว่าตอนนี้ ROI หรือว่าผลตอบแทนรายปีของเราเนี่ยอยู่ที่ 10.46% ต่อปีเลยนะอันนี้ถือว่าเริ่มสูงแล้ว แล้วก็เริ่มคุ้มมากแล้ว สรุปแล้วก็คือธุรกิจห้องแถวต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าบริหารดีเก็บค่าเช่าไหวเนี่ย บางทีเนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคอนโดบางที่ในเมืองด้วยซ้ำนะ แล้วถ้าเลือกทำเลดีๆเนี่ยก็ไม่ได้ขายออกยากหรือว่าไม่ได้หาคนเช่าได้ยากเลย อย่างของที่ผมเล่ามาเนี่ยก็เป็นทำเลนอกเมืองด้วยซ้ำนะ ก็คือทั้งต่างจังหวัดทั้งนอกเมือง แต่สู้รายได้คอนโดในกรุงเทพได้เลยเดี๋ยวก่อนปิดคลิปเนี่ยพาไปฟังมุมมองของคุณยายกัน ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
อ๋อ ก็จะให้ยายพูดหน่อยว่าแบบมีมุมมองยังไงถึงแบบทำไมถึงเลือกว่าจะแบบเอาเป็นลงทุนอสังหาเป็นห้องแถวแล้วกันอะไรเงี้ย
ก็เห็นว่ามันมั่นคงดีนะอย่างน้อยก็ได้ดีกว่า ฝากธนาคารไง
อืม
ฝากธนาคารดอกเบี้ยได้แค่ที่ร้อยละ25 ตังค์ก็ดูว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่ ขายได้มีกำไรเอากำไรแค่ไหนพอเหมาะพอควรเท่านั้นเอง ไม่ได้มี อะไรที่ซับซ้อนเลย
แต่ถ้าสมมติขายไม่ได้ก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม
ไม่อะไม่ได้คิดอะไรขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาเช่าต่อไปก็ลูกหลานอยู่ข้างหลังก็เก็บกินเอา
คิดยังไงเรื่องความเสี่ยงมั้งครับหมายถึงว่าถ้าทั้งขายไม่ได้ล่ะแล้วทั้งปล่อยเช่าก็ไม่มีคนมาเช่าอ่ะ
ขายไม่ได้ก็ให้เช่าต่อไปเรื่อย
แล้วถ้ามันไม่มีคนมาเช่าด้วยไงสมมติเป็นความเสี่ยงที่เรารับ
ๆมัน ไม่รู้นะมันไม่เคยมีที่จะไม่มีคนเช่าเลย
อ่า
เพราะว่าทำเลมันได้อยู่
อ่าครับ
เราก็ดูทำเลอยู่แล้วด้วยว่าเออทำแล้วมันจะมีคนเช่าไหมมัน จะหายากไหมคนเช่าอ่ะ
ถ้างั้นบอกมุมมองทำเลหน่อยเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ในเมืองอ่ะแล้วทีนี้มองยังไงว่าทำไมทำเลตรงเนี้ยถึงได้
มันก็ต้องมีคนเยอะอยู่คนผ่านไปผ่านมาเยอะเป็นถนนมีถนนข้างหน้า เข้ามาง่ายสะดวก
อืม
ก็มองแค่นั้นเออ